สวัสดีครับวันนี้ผมต้นครับเราอยู่ใน Cayenne S Hybrid นะฮะเดี๋ยวเราไปชมมันครับ คันนี้มาในส่วนของ กล้อง 360 องศาครับแบบ Real HD แท้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ทั้งนี้ยังมีระบบ Record ด้วยฮะสัญลักษณ์ HD ขึ้นมาเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะติ๊กไฟซ้ายนะฮะ ภาพจะขยับมาด้านซ้ายทันทีฮะ มั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับ ในการขับขี่และการถอยนะครับ แล้วผมติ๊กไฟขวาครับภาพก็จะสลับทางด้านขวาทันทีครับ ปลอดภัยมั่นใจเต็มร้อยฮะ หรือผมไม่ทำอะไรก็จะ standby อยู่ด้านหน้าฮะ ตรงนี้ท่านยังสามารถกดดูโดยใช้รีโมทได้ด้วยนะฮะรอบๆไปเลย เห็นกันอย่างนี้เลยฮะ นึกว่าโดรนบินมาฮะ คือไม่ใช่เท่งเดียวครับอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะฮะ เนี่ยหมุนได้อย่างนี้ฮะ แล้วก็เกิดผมถอยหลังนะครับ ภาพก็จะสลับมาด้านหลังฮะ ไม่พอฮะท่านสามารถติ๊กซ้ายติ๊กขวาได้อีกนะครับนี่ฮะเดี๋ยวติ๊กซ้ายดูอย่างนี้ ติ๊กขวาอีกทีครับให้มั่นใจครับ แล้วค่อยถอยครับ โอเคครับท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ฮะใน Porsche ทุกรุ่นเลยนะฮะติดต่อเรามาได้ครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญครับ 0816624469 แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ